สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ทำ React ไปประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะเพราะว่าแบบ เกิดเหตุ accident นะกับ โทรศัพท์ ที่ใช้อัด ก็คือตอนนี้เรามีเครื่องใหม่แล้ว เราก็เลยมาอัดนะ โอ้เลยเราจะมาย้อน React ตั้งแต่ วันที่ หก ค่ะ SUNMI นะคะ SUNMI ค่ะ You can't sit with us เธอไม่สามารถนั่งกับพวกฉันได้นะ อืม นะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ ถ้างั้น เราไปดู You can't sit with us กันได้เลยค่ะ Let's go. ข้างล่างเป็นเหมือนซอมบี้นะ ชอบอ่ะ มีความแบบ เออ โทรศัพท์ก็คือแบบอ่ะ ไอ้นั่นเพชรเลยจ้ะอุ้ยดูห้องสิ ดูมีความ rich ดูมีความรวย ก็คือแบบ เธอไม่สามารถนั่งกับฉันได้นะ เพราะว่าฉันเกลียด หล่อนเงี้ยเหรอ เฮ้ย ก็คือเคลี้ยงลงไปแล้วก็โดนหัวเขาเลย มีความเลิศเนาะ มีความเป็นเลิศเลิศอะ กรีดเพราะตกใจซอมบี้ เออไก่ก็ขันอีกแล้วขันอีกแล้ว ก็คือซอมบี้ก็คืออยู่ข้างหลังนั้น ก็คือเหมือนว่า คนที่นา คนที่นางเคลี้ยงกระถางต้นไม้ลงไปก็คือ ตุยเย่ ตุยเย่วาตานาเบะเอโกะ แล้วก็คือเป็นซอมบี้ แต่ก็ยังตามรังควานไม่ไหว อ่ะ ไลลานหนึ่ง เลิศ ดูมีความเป็น spy เป็นสายลับ ฉากบูเนาะต่อสู้ ยิงเลย ยิงมัน เราจะชาเราจะชาโรมานอฟนะ เฮ้ยเลิศ อ่ะ ปราบมันยังซะ เหลือเหลือเหลือซอมบี้อีกหนึ่งตัวก็คือคนที่ อืม คนที่ตามจีบนาง นะ อืม อ่ะตกหลุมรักซอมบี้หนึ่ง คือตอนตอนแรกเอ้ยเดี๋ยวค่อยเล่าดีกว่า เดี๋ยวค่อยพูด You with us อืม หรือคนนี้ไม่ได้หรือไม่ได้ตุยเย่ หรือผู้ชายคนที่ขอนางแต่งงานไม่ได้ตุยเย่ อาจจะบาดเจ็บเฉยๆก็เลยมันดูเหมือนตุยเย่ น่าจะใช่นะ นะ ยังไม่จบฉันคิดว่าจะจบแล้วนะเห็นมืดไปเมื่อกี้ ฉันคิดว่าจบแล้ว เอ้า ไม่ตุยเหรอ ใครว่าขันเก่งเนาะ ไม่คือเห็นเห็นไอ้กระถางคือกระถางมันอยู่บนหัวใช่ไหมคิดว่าเอ้าตุยเย่อ๋อที่ไหนได้ไม่ได้ตุยนะคือตอนแรกที่เราเห็นอืมชื่อเพลงเนาะเราก็แบบ feel แบบ Mean Girl เหรอแบบ คือ Mean Girl มันจะมีช่วงที่แบบ เราเธอสนใจนั่ง คือมา คือแบบ เธอสนใจมานั่งด้วยกันไหม เราไม่ได้ทำแบบนี้กันบ่อยๆนะเอออะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่มันไม่ได้มี feel ของ Mean Girl เลยแต่ถ้าเป็นโซเมียเอออันนั้น feel Mean Girl นะแต่อันนี้ไม่ใช่เอ้ยอันนี้ก็แบบ เฮ้ยมันก็ลดลดอัน love love โอเคโอเคนะอ่ะสำหรับช่องทางการติดตามของซอมมีนะคะเราก็ใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PEACHWINK ด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะดีอาค่ะบ๊ายบาย